เอาละค่ะกล่าวสวัสดีเพื่อนในอยู่แล้ว channel นะคะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนเราเนี่ยได้กลับมาในรายการแจก ไอ ดี นั่นเอง เย้ คราวนี้นะคะทุกคนเราเนี่ยจะมาทำการแจก ไอ ดี ชุดสี ชุดสีชุดสีดำนั่นเองค่ะทุกคนใช่ค่ะทุกคนวันนี้เนี่ยเราจะมาแจกชุด ไอ ดี สีดำนะคะทุกคนบอกเลยว่ารอบนี้รอบที่สองสวยกว่ารอบก่อนแน่นอนค่ะทุกคนจะเป็นยังไงจะสวยแค่ไหนเนี่ยก็ subscribe กดไลค์และกดแชร์กันก่อนไปดูด้วยนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนไปดูกันเลย let's go โอเคค่ะทุกคนนี่ก็คือชุดชุดแรกนะคะทุกคนจะเป็นชุดที่ดูเป็นเด็กเนิร์ดนะคะทุกคนดูสวยมากเลยนะคะทุกคนดูสิเป็นมีแว่นนะคะทุกคนแล้วก็มีดาบคาตานะข้างหลังด้วยไม่ได้เอามาฟันใครหรอกเอามาตกแต่งเฉยๆนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนนี่ทุกคนดูนะคะทุกคนคราวนี้เนี่ยมี ไอ ดี หน้าโล้นนะมี ไอ ดี หน้าที่แบบว่าเป็นหน้ากากแบบว่าโล้นๆอย่างนี้เลยนะคะทุกคนจะได้แบบว่าเวลาตายเกิดใหม่โดนแบนออกจากบ้านอะไรอย่างนี้ก็จะได้ไม่ต้องไปคอยแบบว่าเปิดปิดหน้าเล่นนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนนี่ก็คือ ไอ ดี ของชุดทั้งหมดเอาไปเลยนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปชุดต่อไปกันดีกว่า ใครคิดว่าชุดนี้เนี่ย ใครคิดว่าชุดนี้สวยกดหนึ่งมาเลยนะคะทุกคนไป let's go โอเคค่ะทุกคนนี่ก็คือชุดที่สองนะคะทุกคนเป็นชุดที่สวยมากๆเลยนะคะทุกคนดูเป็นชุดที่มีของในแมปนะคะทุกคนดูดูนะดูนะตรงนี้อ่ะกดมาตรงนี้นะ แล้วก็กด อันแรกนะคะทุกคนอ่ะกดอันที่สามต่อนั่นเลยนะคะทุกคนแล้วก็ไถลงมาอย่างนี้โอเคทุกคนก็จะเจอกับหน้าม้าสีต่างๆนะคะทุกคนก็จะมีหน้าม้าแบบว่ามีสองสีนะคะทุกคนมีสีบรอนซ์ มีสีบรอนซ์อย่างนี้นะคะทุกคนแล้วก็มีสีดำนะอืมโอเคค่ะทุกคนนี่ก็คือ ไอ ดี นะคะทุกคนรวมถึงหน้ากากด้วยนะตอนนี้เนี่ยพี่มีหน้ากากมาแจกแล้วเด้อโอเคค่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปชุดต่อไปกันดีกว่า มาค่ะทุกคนนี่ก็คือชุดที่สามนะคะทุกคนเป็นชุดอย่างนี้เลยชุดเหมือนเด็กเด็กบอร์ดนะคะทุกคนเด็กเล่นสเก็ตบอร์ดอย่างนี้บอกเลยว่าเป็นสาวที่เท่มากๆเลยนะคะทุกคนเท่กว่าหลายๆชุดที่ผ่านมานะคะทุกคนดูสิเป็นผมมัดครึ่งหัวอย่างนี้แล้วก็มีหูฟังด้วยหูฟังจะเป็นในส่วนของของใน map อีกเช่นเคยนะคะทุกคนแล้วก็รวมถึงหน้าตาด้วยเนาะโอเคค่ะทุกคนส่วนของใน map ที่ว่าเนี่ยก็กดอันแรกเหมือนเดิมนะคะทุกคนแถวที่สองให้เรากดอันแรกเหมือนเดิมโอเคมาค่ะทุกคนพอกดเข้ามาเนี่ยทุกคนก็จะเจอเลยนะคะทุกคนนี้อยู่ข้างๆมงกุฎสีทองโอเคค่ะทุกคนไปไปเอา ไอ ดี ไปละเอา ไอ ดี ไปแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปชุดต่อไปกันดีกว่า ชื่อโอเคค่ะทุกคนนี่ก็คือชุดสุดท้ายนะคะทุกคนจะเป็นชุดเหมือนเอ่อเทียบกับรุ่นก่อนๆนะคะทุกคนสามชุดก่อนเนี่ยชุดนี้จะดูเป็นเหมือนน้องสาวคนเล็กนะคะทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนคิดยังไงแต่พี่คิดอย่างนี้นะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนคือแบบอู้ดูนะดูตาสีเขียวมรกตของน้องน่ารักมากๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็มีปากจิ้มลิ้มโอเคมาค่ะทุกคนไปเดี๋ยวเปิดตู้เซฟกันก่อน <laughs> รอบนี้ไม่ค่อยได้เปิดตู้เซฟเท่าไหร่อ่ะปิดหน้าต่างอุ้ยหน้าต่างเขาอัปเกรดทุกคนดูหน้าต่างสิเป็นหน้าต่างที่ดูดีนะคะทุกคนอ่ามีคนบ้านสีดำเหมือนเราด้วยโอเคค่ะทุกคนต่อไปนี้ก็คือ ไอ ดี นะคะทุกคนโอ้ยืนแต่งตัวสักหน่อย รู้สึกดีสุดๆไปเลยนะคะทุกคนที่ได้แจกชุดกับทุกคนในวันนี้นะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนนี่ก็คือชุดสุดท้ายแล้วเนาะก็หมดเป็นเพียงเท่านี้อุ้ยของในแมป อย่าลืมของในแมปนะคะทุกคนของในแมปเนี่ยก็จะเป็นส่วนของกางเกงนั่นเองนะคะทุกคนไถ่ลงมาทุกคนเนี่ยจะเจอกับนี่เหมือนชุดแจ็คเก็ตสีเหลืองอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนทุกคนก็อ่ะกดตรงนี้เลยอ่าได้มานะคะทุกคนเป็นกางเกงที่สวยเลิศพอตัวอยู่นะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เป็นไงกันบ้างคะชอบไหมถ้าชอบอย่าลืม subscribe กดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย